โอ้ย ตัวนึง ฮึ ฮึ ฮึบ ฮะ ตัวนึง ฮึบ พี่น้องมาลัดปลาเบิ่ง ปลาขอนพี่น้องปลาขอน เฮ้ย ตัวนึง ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว พูดพูดพูด พูดน้ำคุณเอเล่ได้พุ่น หลายตัวได้ป่ะนี่ เดิม หมุนปลา สามตัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยว พูดพูดมันไป พูด พูดโอ้ยหลายตัวเลยมือดิ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นตัวนึง นี่ เฮ้ย เห็นนะ พูดอุ้ย เฮ้ย โอ้ย ไข่เต็มท้องเลย เฮ้ยนั่น โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่น น้ำคุณอีเล่เลย หลายตัวเลยนี่ ไฟจุด อืม อุ้ยอุ้ย นี่ ไม่ออกขาเว้ย ไม่เอาอย่างมาเอาแต่สวิงมา เดี๋ยวเดี๋ยว งุ่มกัน อืม เอาออกลำห้าง เดี๋ยวเดี๋ยว มันออกมันออก เบิ่งเบิ่งมันไปพุ่น แนวตัวนี้มาใส่ดีกว่าแนวตักมีสองอันพุ่นเด้ ตัวนี้มันสิเลิกกว่า ห้าตัวหกตัวเลย หกตัวแล้วพี่น้อง โอ้ยยุ่งยุ่ง เออตัวนี้เพิ่งจะออกไง จะใส่ไปได้เนาะป่ะเนี่ยโอ้ยนี่ นี่เด้นี่เด้ เห็นไหมนี่ ฟึบ นี่เลย ฮะ ฮะ ฟึบ ฮะ ยังไง อืม เจ็ดแปดตัวเลยนี่ เดี๋ยวอุ้ย นี่ขนาดมือเดียวได้นี่ มือกาวเนาะเหนียว ตั้งตั้ง มีคนทายให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่แหละขี้เตอ ผู้เดียว ก็ค่อยเป็นค่อยไป ใช่ละ อืม ใช่เลยพี่น้อง ผมว่า อืม หมดแล้วบ่ ปู เออ เออ ปูหินนี่พี่น้อง ปูให้มันแข็ง มันคือปูบานเฮาโอ้ยพี่พี่ คือปูอีสานดอก ทางอีสานมันสิไอ้ นี่นี่ เอาเลี้ยวๆเลยบ่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยตัวสำเฮา ปลาหมอลายดำ มันมันคางดำเลยลายดำ ใช่ละมันระบาดแล้วนี่ แล้วมันสิเสียดาย ปลาเค็งมันมักหมุนนี่เนาะ มันมีแล้วนี่ ตัวนึงเห็นปะ อืมอืม เห็นตัวนึงเห็นปะ ตัวนึงเห็นปะ คนตัวนึง เห็นมาทั้ง เห็นตัวนึง โอ้โห เดี๋ยวก่อน มันไปใส่ไปเลย คือยังเดินขึ้นมาจุกจวก มันเขาทำหมดละ เอาซ้ำได้ละ มันตัวนึง อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เก่งแท้เนาะ สิเก่งซ้ำใด เฮ้ พี่น้อง ฮะ หลายเติบเยอะได้มั้ย ไว้สามีด้วยครับด้วย หาบางอีกก่อนอย่ามันหลงเหลือนะ สวัสดีครับ